เดี๋ยวนะ มีเพลงค่าน้ำหอมด้วยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยหาเนื้อเพิ่งเจอเนี่ย เอากับเขาเอาเดี๋ยวไว้เราจะแกะให้ฟังนะครับตอนนี้เอาค่าน้ำนมก่อนนะครับ ขออนุญาตร้องเพลงนี้ให้กับ สตรีเพศแม่ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้มี พบกับความสุขสมหวังนะฮะ
ค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างเหินเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอ แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ก็ขอให้ คุณแม่กับคุณลูกทุกๆท่านที่มาใช้บริการรับประทานอาหารที่นี่มีความสุขมากๆนะครับ
ฟังแล้วซึ้งมากเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นที่รักมากๆด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ทำไมหนูขนลุกมากเลยพี่โจร้องเมื่อกี้นี้โอ้โห
สวัสดีครับพี่
โอ้โห
โอ้ย
แฟนคลับเรามาถึงนี้เลยนะคะ
ผมสัญญาว่าเงินก้อนนี้ผมจะไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ทำอะไรคะพี่
ผมจะไปใช้ให้หมดครับ